ในอดีตบ้านเมืองเรา อากาศดี สิ่งแวดล้อมก็ดี ผู้คนก็แฮปปี้ แต่ปัจจุบันทั้งการจราจรที่แออัด และการเติบโตของอุตสาหกรรมที่เจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้สภาพแวดล้อมโดยรวมแย่ลง ไม่ว่าจะไปไหนก็เจอแต่ฝุ่น ควัน มลพิษ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมีโอกาสทำให้ผู้คนเจ็บป่วยกันเป็นจำนวนมาก แค่นั้นยังไม่พอ ในชีวิตการทำงานของเรายังต้องเจอกับความเครียดและโรคต่างๆ อย่างเช่น โรคออฟฟิศซินโดรม ที่มาจากการทำงาน รวมถึงปัญหาสุขภาพที่สามารถสร้างปัญหาให้กับทุกเพศ ทุกวัย เมื่อเป็นเช่นนี้ ปัญหาสุขภาพจึงกลายเป็นสิ่งกังวลอันดับต้นๆ ของคนจำนวนไม่น้อย การใช้ชีวิตก็ลำบากขึ้น จะออกไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากป้องกัน สุดท้ายหลายคนจึงเลือกเก็บตัวอยู่ที่บ้าน ทุกวันนี้ดิฉันจึงเป็นห่วงสุขภาพของคนในบ้านมากกว่าเรื่องไหนๆ และคงจะดีหากเราสามารถจัดการปัญหาสุขภาพเบื้องต้นได้เอง จะได้ไม่ต้องเสียเงินและเสียเวลาเพื่อรักษาโรคภายหลัง Mega We Care We Care for Human Wellness แล้วเราควรจะดูแลตัวเองอย่างไร จึงจะห่างไกลจากปัญหาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ จริงๆ แล้วการมีสุขภาพที่ดีไม่ได้ยากอย่างที่คิด หากเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เริ่มต้นการปรับชีวิตจากตัวเองด้วย สี่ วิธีง่ายๆ หนึ่ง ควบคุมการทานอาหารแต่ละมื้อให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ลดปริมาณการทานอาหารแปรรูป ของทอด ของมัน เน้นการทานผักเป็นประจำ และผลไม้ที่ไม่หวาน รวมทั้งธัญพืชต่างๆ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ ห้า วัน วันละ สามสิบ นาที สาม พักผ่อนอย่างเพียงพอ ต้องนอนอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอ เป็นต้นเหตุของโรคร้ายแรงหลายชนิด เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง ความดันโลหิตสูง รวมถึงโรคอ้วน และสุดท้ายเติมสารอาหารที่เราขาด ด้วยการทานวิตามินในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกาย แต่การเลือกซื้อจำเป็นต้องศึกษาอย่างละเอียดว่ามีมาตรฐานเชื่อถือได้ และผ่านการรับรองอย่างถูกต้อง เรียกว่าต้องฉลาดเลือก ฉลาดซื้อ Mega We Care ผู้นำด้านวิตามินและสารอาหารจากธรรมชาติ ที่ผลิตภายใต้มาตรฐานการผลิตยาระดับสากล วิตามินและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Mega We Care ผ่านการคิดค้นและวิจัยเพื่อคุณภาพ ประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยอย่างสูงสุด ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างรากฐานคุณภาพของชีวิต ด้วยการมีสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรง เพื่ออายุที่ยืนยาว ห่างไกลความเจ็บป่วย Mega We Care เรามุ่งมั่นและตั้งใจให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยตัวเอง ปรึกษาเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมกาวีแคร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ไลน์ Official Account at เมกา วี แคร์
Mega We Care.